อ้าไม่อยากไปโรงเรียนเลย
แม่ก็มันเปิดเทอมแล้วเองก็ต้องไปนะพ่อ
Now I stay away, I don't hear you say you're sorry. Hate I even loved you, hate I fell in love with you. Hate I even loved you, hate I kinda fell in love with you. Hate I even loved you, hate I fell in love with you. Hate I even loved you, hate I kinda fell in love with you.
แก๊งก้าบก้าบแอดเวนเจอร์เดอะซีรีส์ตอนที่ 1 สานสัมพันธ์ ใกล้เลิกเรียน
นายทำอะไรน่ะ หยุดนะ
ก็แค่แกล้งเด็กพ่อแม่ไม่เลี้ยงนิดหน่อยเอง
รู้ปะว่าการที่ไม่มีพ่อแม่น่ะ มันยังดีกว่าการที่ต้องมีพ่อแม่และเลี้ยงดูลูกมาเป็นเด็กเปรตน่ะ นาย โอเคไหม
ฉันโอเค เดี๋ยว ฉันชื่อจอยนะ นายชื่ออะไรหรอ
ฉันเหรอ ฉัน ลีออน ยินดีที่รู้จัก
ยินดีที่ได้รู้จักเหมือนกันนะ
ในขณะเดียวกัน รองเท้าฉันมันไปไหนแล้วนี่ ฉันเอาไปวางไว้ไหนเนี่ย นั่นคือวิวใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด เธอคือวิวใช่ไหม
ใช่ ทำไมเหรอ
เธอพอจะเห็นรองเท้าฉันบ้างไหมอ่ะ
ฉันเห็นเหมือนรองเท้าใครไม่รู้อยู่ใต้บันไดน่ะ เดี๋ยวฉันพาไป ตามมาสิ
มันเป็นของฉันจริงด้วย ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไรหรอก ว่าแต่เธอชื่ออะไรนะ
ฉันชื่อมีนา ยินดีที่ได้รู้จัก
ยินดีให้รู้จักเหมือนกันนะ
หลายวันผ่านไป หวัดดี
อ้าวหวัดดี
สวัสดีลีออน
วิว
มีนา นี่นาย
เธอรู้จัก
รู้จัก
มีนา
มีนาด้วย
มีนา
จอย
เหรอ
ด้วยเหรอ
ด้วยเหรอ นี่โลกมันกลม หรืออะไรกันเนี่ย โลกมันกลมอยู่แล้วปะ
ที่วิวพูดมันก็ถูก จากนั้นเราก็เริ่มทำความรู้จักกันมากขึ้น
และเราก็เริ่มสนิทกันตั้งแต่ตอนเราอายุ 9 ขวบ จนตอนนี้ 16 แล้วล่ะ Some fun fact เราพบว่าเราทั้ง 4 คนชอบเป็ดเหมือนกัน
เออ ฉันซื้อของมาด้วยเนื่องจากเราทุกคนชอบเป็ดฉันเลยซื้อของรูปเป็ดมาน่ะ
จะว่าไปเราจะตั้งชื่อกลุ่มนี้ว่าอะไรกันดีอะ
ไม่รู้สิ
เอิม แก๊งก้าบก้าบดีไหม
ฉันชอบชื่อนั้นนะ เหมือนกัน
งั้นต่อจากนี้เราคือ แก๊งก้าบก้าบ